เอาใหม่เอาใหม่ บ่ล่ะ ปลาเป็นขาวๆหรือเปล่า เออ ไม่ไม่รู้แหลมก็
โอ้ยเราไปเสียบหัวออกเต็มเลย อันนี้
หลายแห้งหลายแห้งหลายแห้งบาดนี่ โอ้โห หลายแห้งหลายแห้งครับ
เอาเลย
ปาดพี่น้องมึงครับนี่ เอ้ยคุ้มคุ้มพี่น้องคุ้มคุ้มค่าเหนื่อย เอ
อุ้ย้จกบ่ถึงดินเลย
ยเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อโจกไปถึงดีเลยมีแต่ป้าไอ้ต่อยเลย ปลาซิว
น่าจะของ
น่าจะพ้องพ้องอย่าพ้องเด้อพี่น้องนี่ แต่ก่อนน้ำเพิ่นก็แห้งแล้วนะฝนตกมาเพิ่นก็มีน้ำเนาะป้าก็ขึ้นมาเนาะ อุ้ยหลายแห้งเบิ่ง เป็นหมอหนึ่งพุ่นเด้อตัวนี้สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ คุณพ่อกับอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าเด้อพี่น้อง วันนี้เบาฝนที่พาพี่น้องมาหาส่อนปลาซิวครับส่อนปลาซิวส่อนฮวก เอามาลุ้นมาชมนะครับเบิ่งครับวันนี้สิหมานบ่ สิไปหาเห็ดก็บ่ได้ไปหาครับพี่น้องฝนบ่ตก แรงแห้งโพด ปลาก็แห้งหมดเด้อครับทั้งบ้านคะนาทั้งบ้านจรัสพี่น้อง วันนี้บ่าวฝนมากับคุณแม่ครับ โอ้ครับคุณแม่เพิ่นกำลังถือผ้าสอนไปเนาะครับพูดใกล้ๆ บ่มีคนถือกล่องให้บ่าวฝนเด้อพี่น้องมื้อนี้จะได้แต่ตั้งกล่องถ่ายแล้วครับ ครับมาลุ้นมาชมกันพี่น้องหมานบ่ครับมื้อนี้ ลุยกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย สามันกว้างเนาะ มันมันไหลบ่ได้เนาะ ปลามันเข่าฟังหมด นี่ไหลเติบอยู่พี่น้อง ปลาซิวเนาะตัวใหญ่ๆเลย นี่พี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ๆที่คักเลย เลือกใส่ นี่ กระติกเอาใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อยพี่น้อง พอได้มกแรงเนาะมกกับแกงแบบอู้ๆน้ำน้อยๆเนาะ โอ้ยปลาเข็งหน่อยก็มี ปลาเข็งหน่อย นี่แหละพี่น้องหาอยู่หากินตาม วิธีอีสานเด้อพี่น้อง หาส่อน กุ้งส่อนปลา ใหญ่มาได้หมองเด้อพี่น้องว่าท่านเขาเขามาสอนก่อนมืด รุ่นเรื่องหมองนี้ครับเป็นจังได เบื้องน้ำท่วมพี่น้อง มั่งมากเขาแห้งแรงจนป้าใต้มั่งมองกันน้ำท่วมจนว่าบ้านเขาบ่ได้ ครับผมหลุดไปชมในกันครับผม
อาจารย์กินชุดทหาร นี่คือทหารเอาชุดตำรวจก็ได้ผมบอกถึงจะจะจ่ายมาให้แม่มึง ยาตำรวจตำรวจทหารตำรวจจะจ่ายวะ
อู้อยู่ที่ตลาดอู้ลูกพัด อู้ลูกผ้าทำที่หนู ไป
ถึง
เก่ง
ตอนนี้บอกที่ไหน
หลาย
เก็บเก็บเก็บคนออกมาขาด
ขาดแค่ขาดหลาย
โอ้ยคือเอาอย่างเอา หัว
นี่พี่น้อง โอ้ยมันออกได้นี่อีกอยู่งอกก็มี
มันหลอดออก
แค่มันขาดหลายน้ำเนี่ย
เป็นทาง ขาดเนาะ
ปลาซิวปลาเข็งน้อย แม่พาอยู่หากินตามภาษาเนาะ วันหน้าพาลุยเด้อพี่น้อง ตามฤดูกาล นี่หลายเติบไปเด้อพี่น้อง เฮ้ย ได้อุหนึ่งแล้วเด้อครับ นี่ครับอีกสระหนึ่งเด้อพี่น้อง น้ำแห้งแล้วครับมันมีน้ำมันก็มีปลามาลง ปลาซิวปลาหยังเด้อพี่น้อง ครับพาไปลุ้นไปชมในกันหมานพอพี่น้อง นี่พี่น้องถือหลายคักป่านี่ เต็มเลยครับทั้งปลากระเดิด ปลาเข็งปลาคอกุ้งปลาซิวเม็ดเมดพี่น้อง อุ้ยกุ้งหลายเนาะสามี อุ้ยกุ้งเต็มเลยเนี่ยเห็นบ่พี่น้องกุ้ง
โดดออกเสีย
กุ้งตัวนี้เต็มเลยนี่
ถ้าปุ่งไปกินดินไว้ก็กินติดติดกินดินมันก็ติดสิ
สุดยอดเลย
ไปหลังมาแล้ว
เดี๋ยวพาไปล้างทีนึงก็ยุ่งกันเนาะ นี่ปลาคอ
ขอหน่อยลักแสบเลย หลังมันแสบ
ต่อไปนี่ อุ้ย แผลก็ขาดหลายเนาะ
จับนี่ก็บ่ได้ผูกว่ากันบ่เอาแค่ตากเวลานั้นมันก็ผูก
เดี๋ยวมีเงินก่อนซื้อไหม
บ่เอาอันนี้ขอหน่อยงามๆเลยคุณมาเรียนนี่ก็น่าสวดสวดตัว มาเรียนลงมาสานี่คือ
ปลาคอใหญ่ก็มีเนี่ยนั่นนี่มันบอลอยู่ตัวสอนบ่ถือ
บ่ถือบอก
ต้องเห็นมันกันเอา
มุดต้องถือบอกของ
อุ้ยใหญ่ครับเลยล่ะเป็นโลเลยปลาตัวนี้ เป็นกิโลเลยตัวหนึ่ง กุ้ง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 อุ้ยกุ้งกุ้งพี่น้องมันกุ้ง เดี๋ยวหลายก่อยเนาะ อุ้ยกุ้งหลายครับเลยนี่นี่ อุ้ยปลากระแยงก็มีเลย ปลากระแยงหน่อย
อืม
อุ้ยกุ้งหลายแห้งเนาะ อู้แสบๆเนี่ย กุ้งแซ่บเลย นี่กุ้ง กุ้งฝอย
ปลาไหนน้อยปลาเสื่อมนะ
หลายๆเนาะเห็ดกุ้งเต้นเนาะ
ปลาอ่อน
มันอ่อนก็มี เก็บกุ้งเก็บกุ้ง ปลาหนูอ่อน ปลาหนูอ่อน ตอมตอมไหมตอมตอมแล้วก็เช้าเลย
อืมสาวอะไรเนี่ย
ยังเงียบบ่
นี่นะ
ส่วนหลายรอบอยู่อัน
เอามาวางไว้ในขี้ดินนี่ขี้ดินติดตีวางในหญ้าวะเขา
อัปเดตด้วยพี่น้องหลายเลยเด้อครับนี่ ปลาดุกก็มี กุ้งก็หลาย แรง
ออกวะ
ออกขึ้น
ออกแล้ว
ต้องบอกเลย
ออกขึ้นแล้ว
ต้อง
เอาขึ้นบ่
เปิดไหนไง
โอ้บอกหอยเอ้าเป็นดำเลยบอกหอย
ร่างตรงนี้ โอ้บอกเขาร่างเฉยว่ะ ต้มเฉยไหม
เฮ้ย ต่อไปสมาเอาบุตรจ่อย ร่างมันขาดเว้ย อืม ไปสมาออก
นี่พี่น้อง รอบสอง ทั้งกุ้งทั้งปลา ตะคอกับลายนี่ เต็มเลย หวาดปลาดุกกระตือ คิดเลยเนี่ย หอยงาม คอหน่อย กุ้งลายดีเลยใช่ นี่ปลาคอหน่อย ลายดี อุ้ยปลาซิวเนาะ อืมปลาซิว ไม่ไกลๆเลย อุ้ยกุ้ง กุ้งเต็มเลย อุ้ยจะได้ปลาคอใหญ่พี่น้อง ถือปลาคอใหญ่หลังยกว่าท่าน อยู่ประมาณโลกว่าเลยหรือป่ะ ดินบุ้มเลย ออกได้คือเก่ายกว่าท่าน กุ้ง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 
ปลาคอมีหลายหลุมเลย
กุ้งไต่เชี่ยวเลยพี่น้องกุ้ง
ปลาคอมีหลายหลุม
นี่กุ้งก็มี
มันคือหลุมเลย แล้วตีหมูบะขมก็คือตัวเป็นแบนขาวๆ มันมัน
บอลเต็มแม็กแล้วเงาพี่น้อง ป้ากำลังเงาเป็นบอลเต็มเลย เกิดมาเชี่ยวเลยบัดเริ่มซาแล้ว คนก็เงาป้าก็เงา หลายขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเราคุยกันต่อครับพี่น้อง
ปลาคอหน่อยบอกว่าอยู่ในทางเต็มเลย วนอยู่ในทางนี้ปลาคอหน่อย
นั่น นั่น
ไปเล่น
นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเรา อุ้ยปลาคอเนาะกำลังใหญ่
โค
โอ้นี่แมงดา
หลายคือว่ามันแล่นโขกโขกโขกอยู่
นี่แมงดานำแมงดาสองตัวเลยเด้ ขุดไปแล้วแม่แมงดาไปแล้วคุณ
ตัวตุ๊ก
ใส่ใส่ใส่ อืม
ตัวนี้ไว้ใส่ก่อน
อุ้ยปลาคอ
พอกำลังงามเลยแล่นสู่วัดสวยได้สอนบ่ถือกว่า
นี่ปลาคอ
โอ้ยหน้าตัวไหนจ้ะวะ
อุ้ยแมงดาอีกตัวหนึ่งนี่ ฮึแมงดาสองหุ่นนี่นั่นไปแล้วแม่คุณ
สาม
อุ้ยสามตัวแล้วแมงดา นี่แมงดาเอาพี่น้อง สามตัวแล้ว
เอ้ยป่าแลนจะจะจะบ่ถือ
ครับพี่น้องครับมาลองเบิ่งข้องนี่ครับสิมานบ่ ยาวคักเลยพี่น้องพูนเถอะ ไปครับไปลุ้นไปชมด้วยกันเบิ่งครับ ก็ใหม่เลย หน้าใหม่อยู่หันตัวนึง วอล่ะ อู้ปลาเป็นขาวๆหรือบาด
มันออก
เออ
มันออก
ถึงใหม่อยู่นึงนั่นแหละเนาะ
เฮ้ยแล้วมันเสียบหัวออกเต็มเลย ป้านี่ที่บกขม
หลายแห้งหลายแห้งหลายแห้งบาดนี่
เอาเลย
โอ้ โถ
เสียบหัวออก
หลายแห้งหลายแห้งครับ
เป็นขาวๆเลย
ตอบมาตอบมา
โอ้ยเหี่ยวออกนอกกับพอง
อู้หลายแห้งหลายแห้งรอบนี้ อู้ปลากระโดดเนาะ
ป้านั่นได้นี่ป้านี่ว่าขม
ตอมไปตอมไป อือ
เออ
เอาคือตอบมามาพอเถื่อคุณ
มันสิบไปนี่
โอ้ก็ยับซิดมาเรื่อยที่เราซิดบางเดียวอยู่ไป
โอ้โหเหี่ยวของนอกเลย
นานโอ้ย มีสั้นมีถีบลงตัวไหน ลงน้ำน้ำลงแพน้ำ ปาดพี่น้องมึงครับนี่ เออคุ้มคุ้มพี่น้องคุ้มคุ้มค่าเหนื่อย เอ
อุ้ย้จกมาถึงดินเลย
ยเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อจบไปถึงดินเลยมีแต่ปลาไอ้ต่อยเลย ปลาซิว
น่าจะของ
น่าจะของของเจ้าของเด้อพี่น้องนี่ แต่ก่อนน้ำเพิ่นก็แห้งอะนะฝนตกมาเพิ่นก็มีน้ำเนาะปลาก็ขึ้นมาเนาะ อุ้ยหลายแห้งเบิ่ง เป็นหมอหนึ่งพุ่นเด้อตัวนี้
เบิ่งมันออกนอกสวิงออกแค่สอนมันห่าง
เอ้ยหลายแห้งหลายแห้งแค่สอนมันขาดน้ำดิ
เอ๊ะแยกไปอย่างเลยไม่จังได
ใช้เลยเถอะอืม
เฮ็ดเลยเลยบ่ ไปไปแยกแล้วเนาะ
หลังไปหลังอยู่เงินเอา
เยอะ อีหลีเลยไม่ออก
อือหลายแห้งเนาะ
หลายแห่งพ
เที่ยวูเดียวเลยเด้อนี่
ด
ขั้นตอนพอสองเที่ยวนี่เรียบร้อยเด้นี่เต็มเลยแล้ว
ใหม่อยู่บนใดบนหนึ่ง
นี่
มันออกเกาะใหม่แล้วมันออกหมดลุกคืน
อืม ตัวใหญ่ก็ถือแล้วมันนึงมันออกได้ ดินปุ๊บออกปุ๊บอยู่ อืมพี่น้องมึงครับนี่
โอ้ยสาวถึงขี้ดินเลย
อาโธ
หลายพอ
นี่แหละครับพี่น้องหาอยู่หากินตามฤดูกาลเนาะตามวิถีอีสานมาเฮาเด้อพี่น้องนี่ สอนหวกสอนป้าครับ ตัวบ่ผลบ่ได้สอนหวกเด้อมื้อนี้มาสอนป้า บ่ได้หวกได้แต่ป้าอย่างเดียว
โอ้ปลาเข็งปลามัดปลายังรวมเลยบ่านี่กุ้งเพิ่น
อืม เพราะว่าหวกสอนเพิ่นบ่ได้ดอกเพราะว่ามันเพิ่นออกขาแล้วเนาะ
ออกขาแล้ว ใหญ่แล้วทำผมมือ
เพิ่นหนีแล้วหนีออกจากน้ำหมดแล้ว
ทำผมมือแล้วกบ
แต่ว่าหวนหวกก็บ่พอสอนเพิ่นดอกครับมันแบบ ไว้เพิ่นเป็นพันนะหวกหวกกบกบมันเริ่มสิหายากเลยเด้ แต่ป้าหมู่เฮามันหลายเนาะป้าหลาย
มึงแน่มันเกาะมันเกาะเต็มอยู่แล้ว โอ้โห
ป้านี่หาอยู่หากินพอได้กินอยู่ครับป้ามันหลายในสระในหยังเต็มอยู่พี่น้อง นี่ก็หาพอได้กินแล้วครับผม
อืม มันขาดโอ้ยมันดุดออกมันว่าสอน
อืมอู้หลายแห้งเนี่ย
สันหมอมาสันหมอมาก็มันของเนาะ
หมอน้อยหนึ่งผู้ที่นี่ตัวนี้หมอใหญ่เนื้อ หลายแห้งจนโจกบสอดเลยเนาะเบิ่ง เบิ่งพี่น้องมีแต่ปลาเลยเดี๋ยวนี้พอคนตักขึ้นมามีแต่ปลาเลยเต็มมือเลย
ปลารวม
หลายแห้งอยู่ทั้งกุ้งครับผม
มีทุกปลา
กุ้งก็หลาย
ปลามัด ปลามัดปลาอีดมีหมดนี่
ครับผมชอบคลิปนี้ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจอีสานบ้านนาพาลุยน้ำเด้อครับผม
มันหลอดใจแค่ นี่เบิ่งนี่ปลามัด
ขอบคุณที่ติดที่ติดตามรับชมเด้อครับผม
ปลาคอก็ถือ ถือทุกปลา
อืมถึงสุปลาเลยคุณแม่วะได้สุปลาเลย ปลาอีดปลามัด หลายปลาแห้งรวมเลยเนาะสุปลาเลย
รวมแท้แน่นอนนี่กุ้งก็ถือ ปลานี่บุขมปลาซิวขาว
เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านเนาะครับ เดี๋ยวเก็บปลาซอยแม่ก่อนเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้เก็บแล้วมั้งคือสิเทใส่เลยเลยเนาะกรอบใส่เลยล่ะ
เดี๋ยวเอาคันนี้เอาออกเทซะเลยทีมัน
อืม สะอาดเนาะมันมันบ่มีบ่ค่อยมีหญ้าเนาะ
สะอาดแล้ว นี่คือป่าปลาคอก็มี
ครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านเนาะ หอดบ้านแล้วครับผม นี่ เออ ใส่น้ำแข็งมายังโกได้พี่น้อง สรุปผลงานครับผมพี่น้อง วันนี้บ่าวฝนไปสอนมากับแม่เด้อครับ โอ้ดีลาอยู่พี่น้องเบิ่งครับนี่ ได้ลาอยู่เดี๋ยวเต็มกระติกเลยครับ เมนูมื้อแลงเด้อพี่น้องนี่ ต้ม อ่อม แล้วก็หมกพี่น้อง เดี๋ยวใส่บ่เสาเดือดเพิ่นหมกเพิ่นสิหมกบ่น้อ ก็มาแต่เฮ็ดงานเหนื่อยๆเพิ่นก็บ่หมกอีกแล้วพี่น้อง นี่ตัวนี้รุ่นใหญ่ๆแน่พี่น้อง นี่ครับ ได้แมงดาจากตัวได้แมงดาสามเนาะ แมงดาก็ได้สามตัว ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับ อย่าลืมกดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง ฝากติดตามนำแน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้อีสานบ้านนาพาลุยนี่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับผม คลิปนี้พอส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับผม